ไอ้คิว
เอา
คืออะไรกูเห็นมึงกับเหมยลี่จับมือเข้าห้องด้วยกันสองต่อสองกูดูในกล้องวงจรกูเห็นแบบจะๆชัดๆเลยมึงหันหลังจับด้วยกันอย่างนี้แล้วก็เดินเข้าห้อง
อะไร เตง เตงฟังเขาก่อน
แบบกูเห็นภาพเต็มสองตาไงไม่ใช่
ฟังเขาก่อน
เมื่อวานเหมยลี่ไปข้างนอกกับพี่คิว
จะไปข้างนอกได้ไงกูเห็นในกล้องวง้จรแบบเต็มสองตาโกหกแก้เรื่องแก้แบบ
โอ ย ไม่ใช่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  ไม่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 
ไปข้างนอกจริงๆ
แก้ตัว
เนี่ยพี่คิวไหนๆก็พูดถึงไปข้างนอกไปEVEANDBOY เนี่ยซื้อเซรั่มไฮยาวีซีให้หน่อยเนี่ยใช่ใช้ว่าใช้แล้วผิวสวย
ได้เลย อ๋อได้
อะไร
เออเตงเขาไม่ได้อยู่บ้านจริงๆ
เออ
มึงไม่ได้อยู่บ้านอะไรกูเห็นพวกมึงสองคนเข้าไปในห้องมึงจะบอกว่าเป็นผี
เตงหรือ ใช่
เออ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันจริงๆหรอ
ใช
จริง่ไม่ได้อยู่บ้านไปข้างนอกไปข้างนอก
แน่ใจเหรอ
แน่ใจมากๆ
สาบานเลย สาบาน
แต่มึงไปด้วยกันสองคนไปข้างนอก
เออ
แต่ว่า
ไม่มีใครอยู่บ้าน
ไม่มีใครอยู่ ไอ้คิว
อะไรไปไหน
ไปแม่
เอา
ย้ายห้อง
อะไร อะไรเตงไปไหน
เปิดประตู
ไปไหน
ไอ้คิวกูเห็นผีเต็มตาเลยเร็วๆ
เอาไปดิรออะไรอะ